สวัสดีครับ ผมบอส BYD นะครับ Sales Specialist ครับ ผมประจำอยู่ที่ BYD CG สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ วันนี้ผมมีรถไฟฟ้าตัวใหม่ที่มานะครับ เจ้า BYD Seal ครับผม 500 แรงม้านะครับ แรงบิด 670 นิวตันเมตรนะครับ รถไฟฟ้า 100%เลยนะครับ โดยเจ้า BYD Seal Performance ของเรานะครับ สามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 ได้เพียง 3.8 วินาทีเท่านั้นครับผม การออกแบบด้านหน้านะครับ เป็น Ocean X Face ครับผม ไฟ LED W Floating ด้านบนเป็นไฟ Daylight พร้อมทั้งไฟเลี้ยว ด้านล่างเป็นไฟ Daylight อย่างเดียวครับผม ไฟท้ายออกแบบเป็นรูปหยดน้ำได้แรงบันดาลใจมาจากแมวน้ำเหมือนลวดลายบนผิวหนังของน้องแมวน้ำ ในส่วนของล้อแม็กเราได้เป็นขอบ 19 เป็นล้ออัลลอยรัดมาด้วยยาง 235 45 R19 ส่วนดิสเบรก Performance เป็นดิสเบรกเจาะรูช่วยระบายความร้อนที่สะสมตรงดิสเบรกครับ Diffuser ตัวนี้ออกแบบคล้ายๆขี้ปลาฉลามช่วยลดแรงต้านอากาศของลม โดยค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศอยู่ที่ 0.219 เท่านั้นครับผม เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะครับ เจ้า BYD Seal Performance ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ไปชมกันดีกว่าครับ และตอนนี้เราอยู่ในตัวของ BYD Seal นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำฟังก์ชันว่ามีตัวไหนที่เป็นตัวเด่นๆ และน่าสนใจบ้างครับ เรามาดูตัวแรกกันนะครับ เป็นในหมวดของแอร์ เราสามารถเลื่อนทิศทางเองได้เลยครับ ซ้ายขวาทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็คนนั่งข้างครับ อันต่อมานะครับจะเป็นระบบลมเป่าเย็นและเป่าร้อนของเบาะคู่หน้าครับผม โดยเราจะมีทั้งเป่าเย็นและเป่าร้อนในคู่หน้าครับ แล้วก็มีเป็นฮีเตอร์ไล่ฝ้ากระจกมองข้างและกระจกหลังรถครับผม ในฟังก์ชันต่อมานะครับเป็น Memory Seat ครับผม เราสามารถเลือก Memory Seat ได้ทั้งหมด 2 Position นะครับ โดยเราสามารถปรับตำแหน่งการเลื่อนเบาะของเราจากหน้าจอได้ครับ นี่ครับ ถ้าเราชอบอันไหนปุ๊บเรากดค้างที่คำว่า Position ได้เลยครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น Wireless Charger ครับ มีทั้งหมด 2 ตำแหน่งครับ สามารถชาร์จคู่พร้อมกันได้เลยครับ ใช้ง่ายครับ สะดวกมากครับ BYD Seal ที่ BYD CG ของเรานะครับ มีฟิล์มคุณภาพนำเสนอให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ โดยวันนี้นะครับที่บอสมานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ครับ ฟิล์ม 3M ครับผม เป็น 3M Crystalline ครับ ผลิตโดยเทคโนโลยีแบบ Multi Layer Optical Film ครับผม เป็นฟิล์ม 200 ชั้นซ้อนกันนะครับ โดยจะมีความบางมากครับ แล้วก็ทนความร้อนได้ดีเยี่ยมครับผม อย่าลืมนะครับ 3M Crystalline ครับ ตัวท็อปของ 3M ครับ ดีมากครับผม เรามาต่อกันในฟิล์มรุ่นถัดมาของ 3M นะครับผม ตัวนี้เป็นเซรามิก Ultra Clear ครับ เป็นฟิล์มเซรามิกตัวท็อปของ 3M เลยนะครับ โดยเรามองจากภายนอกออกไปนอกรถนะครับ จะสว่างคมชัดใสเคลียร์แน่นอนครับ แต่ว่าภายนอกมองมาในรถ หรือว่าคนรอบข้างมองมาในรถจะมืดมองไม่เห็นครับ เป็นข้อดีของ Ultra Clear ของ 3M เราเลยนะครับ เคลียร์ชัดแน่นอนครับ และนี่ก็คือ BYD Seal Performance ของเรานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจชมรถนะคิว Test Drive สามารถติดต่อ BYD CG ของเราได้เลยนะครับ BYD CG ของเรามีทั้งหมดด้วยกัน 3 สาขานะครับ สาขาที่เราอยู่ตอนนี้คือประดิษฐ์มนูธรรมครับผม แล้วก็มีลำลูกกาครับรามคำแหงครับผม 3 ที่นะครับ และอย่าลืมเลือกใช้ฟิล์มคุณภาพ 3M นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Clear ครับผม Crystalline หรือว่า S Edition นั่นเองครับ โดยสามารถแจ้งกับพนักงานขาย BYD CG ของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ